ขอให้บังเกิดแต่ความโชคดี ให้บังเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราครอบครัวของเราตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะ อธิษฐานให้ดี นี่จะสวดมนต์ให้อธิษฐานซ้ำๆก็ได้นะ พร้อมเลยนะ เพ่งไปที่ช่องสี่เหลี่ยมของไฟ <coughs> แล้วก็อธิษฐาน สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาภัง ภวันตุเม ภวันตุเต ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอุบาสกบริกา พร้อมด้วยอุบาสกบริกา ที่ข้าพเจ้าได้ร่วมกันสร้างและบำเพ็ญกันมาแล้วหลายภพหลายชาติหลายกับหลายการเป็นปุเรนชาติ มาถึงปัจจุบันชาติจึงมาเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอุบาสกบริกา ได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของได้สมบัติพัสถานทรัพย์สริงคารทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ โลกียทรัพย์และโลกุตรทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โชคลาภอำนาจวาสนาบารมี ขอให้ท่านจงมาประสิทธิให้รีบบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมีรีบบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอุบาสกบริกาตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญ ขอความสำเร็จ ขอความสำเร็จ ขอชัยชนะ ขอความสำเร็จ ขอชัยชนะ ขอความสำเร็จ ขอชัยชนะ จงบังเกิดขึ้น จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ตลอดกาลเทอญ เดี๋ยวหยิบ ขวดน้ำไปที่เจดีย์กรวดน้ำ มอบบุญบารมีในการครั้งนี้ให้ตัวเรา 80% นอกนั้นให้เจ้าหนี้ชีวิตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณทั้งหลาย
ลุงไม่จะเอาน้ำ เอาน้ำไป
นะ 20% นะ
น้ำไปกรอกที่
ให้เราเหลือ
แล้วก็ไปดู
80% ไป เร็วๆเลย โยมบาลีอยู่ป่ะนะ
อยู่ค่ะ
อยู่ แล้วใครจะไปบ้างเนี่ย บอกพระครูเบิร์ตนะ พระครูเบิร์ตมาถ่ายรูปนี้ไว้เนี่ย รูปแม่กวนอิมมีกี่องค์กี่องค์เขียนไว้ อยู่แม่พระครูเบิร์ต
พระครูเบิร์ต เข้าห้องน้ำ
อ้าวพร้อมแล้ว เร็ว
ค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนตุสาครังเอวเมวะโตทินัง เปตนาปกปติชิตังมริตังตุมหังคิปะเมวะสมิทยันตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆา โกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโร
เมื่อวานไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ที่มา
ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระ
กินข้าวเนี่ยหนูไม่ได้กินเลยพ่อทำข้าวหนูทำกับข้าวไม่ได้เลยกงแกก็ดึงออกตักไอ้ตุ๊กบุ๊กไอ้นั่นทำ
โชคดี
ยกไอ้ช่างทำ
ว่าถ่ายรูปไว้เขากำลังเปลี่ยนหลังคาให้ หลังคามันรั่ว นะถ่ายรูปไว้บอกพระครูไว้
บอกครูเบิร์ต
แล้วก็เขียนไว้กี่องค์องค์เล็กลักษณะ ยืนขึ้นรวยแบบยั่งยืน รวยแบบยั่งยืนมายืนแถวนี้ก็ได้ เขาจะได้ถ่ายรูปมานี่มานี่ โยมมานี่ถ่ายนี่นี่นี่ยืนนี่ยืนด้านหน้านะ จะได้รับเร็วๆเทวดามองเห็นเจ้าแรกเลยให้เลย พร้อมอรหังสัมมานะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเมภวันตุเต เทพเทวาทั้งหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศที่ข้าพเจ้าอัญเชิญมาร่วมพิธีเตโชกสิณตัดวิบากกรรมก่อนที่ท่านจะกลับสู่สวงสวรรค์ทิพยวิมานสถานที่ประทับของท่านนั้นขอให้ท่านจงมาประสิทธิบุญญาบารมีให้แก่อาตมาภาพพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ที่ข้าพเจ้าได้อ่านโองการขอไว้ตั้งแต่ปฐมบทท่ามกลางในที่สุดว่าขอให้ท่านจงมาประสิทธิลาภยศสุขสรรเสริญประทานพรให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของได้สมบัติพัสถานทรัพย์สริงคารทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์โลกิยทรัพย์และโลกุตรทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์อายุยืนยาวโชคลาภอำนาจวาสนาบารมี ก่อนที่ท่านจะกลับสู่สวงสวรรค์นั้นมีหน้าที่ที่จะประสิทธิ ให้ ตามที่อาตมาภาพได้อ่านโองการขอไว้ขอให้ท่านจงนำ บุญบารมีที่เป็นรูปธรรมได้ที่ขอได้ดังขออธิษฐานได้ดังอธิษฐานสมความปรารถนาทุกประการ นำมามอบให้แก่อาตมาพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ให้บังเกิดขึ้นบังเกิดมีให้รีบบังเกิดขึ้นรีบบังเกิดมีเร่งบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมีแก่อาตมาภาพพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาให้สำเร็จแบบฉับพลันนบัดลฉับพลันนบัดลเหนือพระเหนือคนตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุดังๆที่ ต้องให้ดังเทวดา สำเร็จทุกอย่างตามที่ต้องการ นะ โอเคแล้วเรียบร้อยแล้วไปกวาดที่ หมดแล้วไป ฮะกวาดอะไรยังแป๊บเดียวกวาดอะไรเนี่ยไป ที่ไปโน่นก็ได้หรือข้างบนโบสถ์ถ้าโบสถ์ใหญ่ก็เยอะหน่อย อ้าวเล็กนึกว่าไม่อยู่ ทีนี้เรียกให้มาเท เก็บทันเลยเก็บทันเลย ลูกวัดอย่าลืมนะมาถ่าย ไม่ เอากลับเถอะเดี๋ยวตัว